นี้มีแอปพลิเคชันดีๆนะครับมาแนะนำเพื่อนๆสมาชิกนะครับที่ต้องการหาเงินนะแอปนี้นะครับใครที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดเล่นนะครับรีบดาวน์โหลดรีบสมัครได้เลยสายฟรีก็เล่นได้นะครับโดยเฉพาะตอนนี้นะผู้ที่ลงทะเบียนใหม่นะครับผู้เล่นใหม่สามารถที่จะรับของขวัญของรางวัลฟรีๆนะครับ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด บาท สำหรับใครนะครับที่กดคลิกลิงก์สมัครใต้วิดีโอแล้วนะครับทำการลงทะเบียนจะมีให้เลือกสองระบบก็คือในรูปแบบของ Facebook นะครับแล้วก็ Google ครับผมเข้ามาปุ๊บก็ได้แจกตังค์ก่อนเลยนะครับหนึ่งบาทนี่นะครับผมสามารถกดถอนก่อนได้เลยนะทีนี้การถอนเงินนะครับมันก็จะมีแบ่งออกเป็นนะครับหนึ่งบาทหกบาทห้าสิบบาทหนึ่งร้อยบาทสองร้อยบาทห้าร้อยบาทและ หนึ่งพัน บาทนะครับตามลำดับตรงส่วนนี้เลยตรงนี้นะครับระบบก็ทดสอบให้เราได้ทำการถอนหนึ่งบาทแรกก่อนตรงส่วนนี้เราก็ใส่ number นะครับโทรศัพท์ของเราก่อน ระบบก็พามาสแกนบอทนะครับมันก็จะถามนิดนึงว่าอันไหนคือรถยนต์นะครับให้เรากดนะอันไหนคือรถยนต์ นี่รางวัลได้ถูกถอนสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับง่ายๆเพียงเท่านี้เองทีนี้นะครับภายในแอปพลิเคชันมันก็จะมีเกมมินิเกมนะครับก็มีเกมใหม่ๆหลากหลายรวมถึงการเช็คอินรายวันนะครับก็ทำภารกิจมือใหม่ไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็มีการตอบคำถามนิดหน่อยนะครับเราก็สามารถที่จะมาทำ ภารกิจต่างๆนะครับตามนี้ได้เลยเนาะก็เลือกรับดูเอาเลยนะครับว่าเราจะไปดูภารกิจอะไรบ้างตรงส่วนนี้นะครับถ้าเราสะสมเงินเราก็สามารถที่จะถอนเงินได้ นี่นะครับแล้วก็อย่าลืมมาเช็คอินรายวันด้วยนะครับนี่แป๊บเดียวผมทำเงินได้ หนึ่งพันสามร้อย ละ ตรงนี้ก็ให้ขูดรางวัล อ่าได้อีกสี่สิบ ก็ประมาณนี้นะครับทำไปเรื่อยๆได้อีกสามสิบ ถ้าทำแบบสำรวจเราก็ได้ เกมนี้ก็ได้จริงนะครับสำหรับแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับใครที่สนใจลองสมัครดูเนาะ ก็จากที่ผมได้ทำการส่องรีวิวนะครับสำหรับแอปพลิเคชันตัวนี้ก็ค่อนข้างดีเลยแจกเงินจริงนะครับแล้วก็สามารถทำได้สายฟรีก็สามารถเล่นได้นะครับผมถอนเงินเข้า True Money Wallet นะครับ และพิเศษสุดนะครับสำหรับเพื่อนสมาชิกที่มีพี่น้องนะครับมีเพื่อนฝูงนะครับสามารถที่จะเลือกในการเชิญเพื่อนได้นะครับซึ่งรางวัลการเชิญเพื่อนค่อนข้างสูงเลยทีเดียวหนึ่งคนนะครับถ้าเราเชิญเพื่อนเพื่อจะมาเล่นเกมเพื่อที่จะมาร่วมหาเงินตัวนี้นะครับได้มากถึงเก้าสิบบาทเลยทีเดียวแล้วก็มีในส่วนของโบนัสนะครับแล้วก็ค่าคอมมิชชั่นให้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยสามารถกดเชิญได้ในทันทีเลยนะครับ ส่วนเทคนิคการทำเงินนะครับแพลตฟอร์มนี้อ่ะโอเคไหนๆก็มาละผมจะเปิดให้ดูเลยละกันตรงส่วนนี้ถ้าอยากจะสร้างรายได้ไวที่สุดเลยนะครับเพื่อนสมาชิกให้เข้ามาที่กิจกรรมแล้วให้เราดำเนินการหรือทำกิจกรรมตามนี้นะครับจะมีรางวัลแจ้งกับเรานะครับคอยบอกกับเราเนี่ยหนึ่งพัน สามพัน หนึ่งพัน ถ้าเราเคลียร์ quest นะครับมันก็จะแบ่งเป็น quest มือใหม่นะอย่าง quest มือใหม่เขาก็จะกำหนดอยู่ที่สามวันนะครับมันก็จะนับถอยหลังไปเรื่อยๆถ้าเราเคลียร์หมดเราก็จะได้รับรางวัลเยอะด้วยนะครับสำหรับมือใหม่เนี่ยได้เยอะแล้วก็ภารกิจอื่นๆเพื่อนสมาชิกสามารถมาดูในภารกิจนะครับมันก็จะมีในเรื่องของการ กรอกแบบสอบถามนะครับ แล้วก็หมุนวงล้อการเชิญเพื่อนโบนัส วี ไอ พี นะครับ แล้วก็ติดตามแฟนเพจนะ ตรงส่วนนี้ก็คิดว่าไม่น่าจะยากเกินไปสำหรับนะครับแอปพลิเคชันที่เพื่อนๆคิดว่าเพื่อนๆน่าจะเข้าใจน่าจะรู้แหละนะครับ ยังไงก็ถ้าใครสนใจนะครับ ผมได้ทิ้งลิงก์ใต้ description นะครับของวิดีโอนี้ไว้แล้ว ใครที่อยากจะสร้างรายได้เสริมนะครับ ใครที่อยากจะหาเงินตัวนี้เข้า True Money Wallet นะครับ แล้วก็สามารถเติมเกมได้ด้วย ยังไงก็ลองดาวน์โหลดเข้าไปเล่นดูก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็ตรงส่วนนี้ใครที่มีความคิดเห็นอะไรก็ขออนุญาตคอมเมนต์นะครับ ติชมใต้คลิปวิดีโอของช่อง KabTang ไว้ด้วยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ อี พี ถัดไป วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ